มีคนทำนะ
โอ๊ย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 
มาแล้วมาแล้ว
สองแปดห้า น่าจะใช่ อยู่แถวๆก็จีอ่ะ ก็ซีก็จีตรงไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาใกล้เราแล้วนี่หว่า อุ๊ย
สวย ลบลบลบ
<laughs> เฮ้ยมันมันจะไม่ไปดึงเพื่อนเหรอ สวย เฮ้ยตรงเขาอีกตรงเขามีอีกนะ
เฮ้ย
ล้มแล้ว
มา
ไอ้ข้างหลัง
ทีนี้มันตั้งไอ้มันตั้งไอ้ชุบหน่อยเร็ว นี่มันตั้งไอ้ชุบได้นะ นี่มาเลยมาเลยมาเลย เร็วเร็ว
กูต้องตั้งยังไงเรา
ไม่ต้องตั้งไม่ต้องตั้งชุบเลยชุบเลย
โอ้โหโคตรเจ็บเลย
เดี๋ยวระวังหลังนะพี่นิ่ม
ตัว มันน่าจะอ้อม มีอีกมีอีก
เอากูเฮ้ยมันหนีไปแล้วว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
กูเกือบตายไม่งเยอะ
กระทะช่วยชีวิต
<laughs> ใครพูดวะ กระทะช่วยชีวิต เตะมัน
เตะมัน
เตะมัน โอ้ยเกินไป เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
ได้สองลูก กระเป๋าเต็มอ่ะเก็บ เฮ้ยหลัง
อุ้ย ไหนวะ
อยู่ตรงบ้าน
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
ชาร์จได้นะ
ปะ เปิด
มันเจ็บมากเลยชาร์จได้นั่นแหละเลยนั่นแหละ
ล้มล้มล้ม
มีตีมีตัวนึงเนี่ย
ข้างบนขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว สวย หมดหมดยัง
หมดแล้วอ่ะ
น่าจะเก็บ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบนเขาบนบนเขาบนเขาหินซ้าย
อุ้ย หลัง ชุบได้ชุบได้
แต่
แตกหนึ่ง
ข้างล่างอีกเหรอ ข้างล่างแต่ยัง
ยังยังยัง ได้ได้ได้ละ ไอ้เหี้ยโอ้ยพลาดอ่ะ
ข้างบนนะ
ใช่ใช่โอ้ยจบแล้วอือหือ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ข้างบนมีตัวเดียวมันรออยู่ตรงบันไดอ่ะ อุ้ย
มาละ
นี่ไงนี่ไงข้างหลังยิง
เฮ้ย
ออกไปละ
เฮ้ยมันจูเก่งนะเนี่ย สวย อืมต้องอย่างนี้ดิ
ชนะเฉย เก็บใส่เก็บเสียงมาทำไมไม่รู้
เอาคะแนนมาคืน
อืม